สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้าสวนอีกแล้วนะครับแล้วก็จะ พาคุณผู้ชมนะมาปลูกหอมหัวใหญ่นะพอดีว่าไปตลาดแล้วก็ไปเจอหอมหัวใหญ่ที่กำลังแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็เลยถามซื้อนะเพื่อจะเอามาปลูกนะเขาขายให้ หัวละ 5 บาทนะครับคุณผู้ชม5 บาทนะทั้งหมดนี้ก็ได้มา20 บาทนะครับเพราะว่า เห็นอยู่นะฮะ4หัวนะฮะที่กำลัง แทงหน่อขึ้นมานะครับ เราก็จะนะทำการปลูกนะครับวันนี้นะผสมดินมานะ4กระถางเตรียมปลูก แล้วนะครับส่วนดินที่ใช้เราก็จะใช้เป็น ดิน1ส่วนปุ๋ยคอก1ส่วนแล้วก็ แกลบดิบอีก1ส่วนนะฮะตามสูตรก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ใช้เป็น แกลบขี้หมูนะครับในการผสมที่จะปลูกหอมหัวใหญ่ของเรานะครับ ส่วนนะฮะ ก่อนที่จะปลูกนะผมจะตัดตรง หัวตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับเพื่อที่จะให้เขา งอกขึ้นมาแบบสม่ำเสมอนะครับนี่ถ้าเราปล่อยไว้อีกนะเขาจะเน่าแล้วนะครับเหมือนเขาจะ เริ่มจะเน่าแล้วนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราจะทำการนี่ฮะตัดตรงนี้ออก นี่ฮะเพื่อให้เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ฮะ ครับ ใช้มีดตัดออกไปเลย นี่แบบนี้นะ นี่ ไม่ตัดไม่ ลึกเท่าไหร่นะครับเอาประมาณนี้พอนี่ครับประมาณนี้เลย นะ นี่ครับได้แบบนี้ นะครับส่วนดินนะเราก็ รดน้ำ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับเราก็จะปลูกธรรมดานะครับเหมือน หอม หัวหอมทั่วๆไปนะครับก็คือ นี่ครับ ใช้มือกดลงไปนะครับใช้ ไม้นะฮะหรือใช้ช้อนนะครับขุดให้เป็น หลุมนะฮะไม่ลึกมากนะครับนี่จากนั้นก็ใช้ดินตรงนี้นะฮะ กลบนะครับ ให้ เขาโผล่ขึ้นมานะเล็กน้อยนะคุณผู้ชมประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ เราจะไม่ กลบจน มิดนะครับเราใช้วิธีการ ปลูกนะครับเหมือนหัวหอมทั่วๆไปครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมถ้าถามว่าการปลูกแบบนี้นะครับเราสามารถใช้ดินกลบทั้งหมดได้ไหมนะครับ ก็ได้นะครับแต่ผมว่านะจะเสี่ยง กับการที่ หัวหอมของเราจะเน่ามากกว่านะครับเพราะว่าผม เคยปลูกแบบ ที่กลบ ทั้งหัวไปแล้วนะครับแบบนั้นก็ มีรอดบ้างนะครับแล้วก็ เน่าด้วยนะครับเราก็เลยจะใช้เป็นวิธี การแบบนี้นะครับก็คือให้ หัวของเขาโผล่ขึ้นมา หน่อยนึงนะครับนี่ครับใช้ดิน นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราก็จะทำการรดน้ำนะครับนี่ฮะ รดน้ำไปเลยนะครับ ครับ รดน้ำให้เปียกชุ่มไปเลยนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการปลูก สวัสดีครับหลังจากที่เราได้ทำการ ปลูก หอมหัวใหญ่ไปนะฮะวันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับเราจะมาอัปเดตนะฮะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ การปลูกหอมหัวใหญ่ในกระถางของเรานะฮะ หลังจากที่ปลูก มานะเป็นเวลาเดือนเศษๆนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะ หอมหัวใหญ่นะฮะในกระถางก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม เขา มีต้น นะประมาณ5ต้นนะครับกระถางนี้นะ แล้วก็ ผมปลูกไป4กระถางนะ4หัวนะครับหัวละกระถางเลย นี่นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นะเปลี่ยนเป็นแมงลักแล้วนะครับ1กระถาง นี่นะครับกระถางนี้ยังอยู่ครับ นี่ฮะ3ต้นแล้วก็กระถางนั้น เพิ่งเน่าไปนะครับ สรุปนะฮะสำหรับการปลูก หอมหัวใหญ่ในกระถางนะครับ หอมหัวใหญ่นะผมว่านะหลังจากที่ปลูกแล้วนะครับหอมหัวใหญ่นะจะ แตกหน่อช้ามากนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รากเดินช้ามากนะพอมี เริ่มจะแตก ยอดแตกต้นขึ้นมาแบบนี้นะเขาก็จะ หัวที่ใหญ่ๆนะเริ่มจะเน่านะพอเน่านะ ที่เป็นต้นเล็กๆก็เริ่มจะเน่าตามไปนะครับ นี่ครับ ก็เหลืออยู่ประมาณนี้4หัวนะฮะ เหลืออยู่2กระถาง <laughs> นะคุณผู้ชมที่ ใครที่เคยปลูกนะครับก็ ลองมา เล่าให้ฟังนะฮะได้นะครับคุณผู้ชมว่าการปลูกหอมหัวใหญ่นะของคุณผู้ชมได้หัว เป็นยังไงบ้างนะครับการ แตก หน่อนะครับเป็นยังไงนะครับของผมได้มานะ5ต้นกระถางนี้นะ นี่นะครับ เน่าตายไปนะครับ2กระถางนะครับ นะฮะ ก็เลยเอาผักอื่นๆนะครับมาปลูก นะครับรู้สึกว่าจะปลูกยากนะครับกว่าหอมปกติบ้านเรานะ นี่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลอง เอามาปลูกดูนะครับ นี่นะ <laughs> นี่เขาเริ่มจะ มีดอกนะครับตอนนี้ก็มีดอกนี่อันนี้ก็มีดอกเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูมุมสูงๆนี่นะครับ นี่ แต่ต้นเขาใหญ่จริงนะครับคุณผู้ชม ส่วนการบำรุงนะผมก็บำรุงเหมือนกันกับ เพื่อนๆหอมที่ปลูกทั่วไปนะครับพวกหอมแขกหอม หัวแดงนะครับหอมแดงต่างๆนะที่ปลูกก็การบำรุงก็เหมือนกันนะฮะ แต่เขาตายไป ก่อนแล้วนะครับนี่นะครับไม่เป็นไรนะครับเหลืออยู่2กระถางนะจะรอดูต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองมา ถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า เขายังไม่เน่าตายก่อนนะครับนี่คุณผู้ชม นี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเปรียบเทียบกับหอมแขกนะที่ผมปลูกไว้นะใน กระถางปูนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นหอมแขกนะที่ผมปลูกไว้นะ นี่นะครับที่เลือกไว้นะจากการที่เรา เก็บไปประกอบอาหารนะฮะก็เหลือไว้นะครับกะว่าจะเอาไว้ ปลูกนะครับต่อไปนะให้เขา สมบูรณ์กว่านี้นะครับถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับเราก็จะเก็บ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ อันนี้กอนี้นะครับ1หัวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ บาง อันก็ได้เป็น2ต้น2หัวนะฮะ นี่ไม่เท่ากันครับคุณผู้ชมนะเรือไป นี่เขามีดอกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับสวยงามสำหรับหอมแขก ครับก็สำหรับการปลูกหอมหัวใหญ่นะของผมก็ได้ประมาณนี้นะถ้าคุณผู้ชมปลูกนะใครที่เคยปลูกอยู่นะครับได้หัวใหญ่นะครับหรือผลลัพธ์เป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะสำหรับคลิปนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ